กราบสวัสดีทุกคนนะที่นี่นะครับผมอยู่ผมนะครับนายต้นเหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้นะครับจะมาแจกโค้ดในเกม anime online นั่นเองนะครับผมไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าผมกระซิบนะครับผมเพราะว่ามันดึกแล้วนะครับผมก็เลยกระซิบนะครับผมเดี๋ยวข้างบ้านได้ยินนะเดี๋ยวข้างบ้านด่านะครับผมพูดเล่นไอ้
ไว้ทำใจให้เป็นเพชรแท้ไม่แพ้อะไรสักอย่างวันนี้เราเคียงข้างอุปสรรคก็ไร้ความหมายบทเรียนสอน
โอเคนะครับตามต้นคลิปเลยนะครับผมจะมาแจกโค้ดใน map anime online นั่นเองทุกคนนะครับผม <laughs> ถ้าเกิดจะกระซิบจนจบคลิปมันน่าจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะใช่ปะเอาเรื่องด่านละก็น่าจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะครับผมก็น่าจะไม่กระซิบหรอกนะครับผมถึงจะดึกแล้วนะครับแต่ก็ไม่กระซิบแล้วช่างมันนะผม <laughs> นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเอาเริ่มเกมซะแล้วโอ้ my god เดี๋ยวผม reset ตัวนะครับ โอเคนะครับผมท้ายเรียบร้อยนะครับมาเดี๋ยวเริ่มแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับผมมาแจกช้าไปนะตอนแรกๆมันมีอยู่5โค้ดที่ใช้ได้นะครับตอนนี้มีอยู่แค่3โค้ดที่ใช้ได้แล้วก็ไม่เป็นไรแล้วกันมาเรามาใช้พร้อมกันดีกว่าทุกคนนะก็เดี๋ยวเรามาใส่โค้ดแรกเลยนั่นเองนะครับผมโค้ดแรกตอนนี้เป็นโค้ด ผมจะใส่ตั้งแต่โค้ดใหม่ไปโค้ดเก่านะแล้วก็ใส่โค้ดแรกเลยนะครับโค้ดนี้เลยนะครับผมเป็นตามผมอย่างนี้เลยนะครับผมเป็นโค้ดอย่างนี้นะ LEXPLOITERS เลยนั่นเองทุกคนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมพิมพ์โค้ดด้านหน้านะครับผมต้องเป็นโค้ดแบบจุดไข่ปลาเขาเรียกว่าอะไรนั่นแหละฟันหนูเหรอ <laughs> สักอย่างนี่แหละโอเคกดไปนั่นเองทุกคนนะครับผม enter ไป ก็โค้ดนี้ผมใช้ไปแล้วนะครับผมจะได้มาอยู่10 win นะข้างบนนี้เลย10 win นะครับผมอาจจะมีคนสงสัยนะครับว่า10 win ทำอะไรได้นะครับผมเอามาบางทีมันเอาไว้แบบปลดล็อกตัวละครเนาะแบบเงื่อนไขอย่างเงี้ยแบบชนะ10รอบก่อนถึงจะปลดล็อกตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม <laughs> ก็ดีได้นะครับที่มันยังแจก10 win อยู่แม่ง win แต่ละ win แม่งยากมากนะครับผมโอเคครับผมต่อมานะครับผมเป็นโค้ดนี้เลยนั่นเองทุกคนเป็นโค้ด sorry for shutdown นั่นเองทุกคนนะครับผมก็พิมพ์โค้ดด้านหน้าก่อนแล้วก็เขียนว่า sorry for shutdown เลยนะก็พิมพ์ปุ๊บแล้วก็ enter ไปเลยนะครับจะได้มา10 boss token นะครับ10 boss token ก็เหมือนกันเลยนะครับเอาไว้เก็บซื้อตัวละครที่เป็นพวกบอสนะครับผมที่ใช้เหรียญบอสในการซื้อเนาะ <laughs> นะครับผมก็บางตัวแล้วที่ใช้ในเกมนี้นะครับผมและเกมนี้มันเหมือน ABA นะมันสวยภาพมันสวยกว่านี่โอเคมาเดี๋ยวเริ่มแจกต่อนะครับผมโค้ดต่อมานะครับเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า Go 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 Star นะครับผมGo Go E Star นั่นเองหรือเปล่าอ่านมันอ่าน E Star หรือเปล่าช่างมัน <laughs> นะครับผมก็พิมพ์ตามผมเลยนั่นเองทุกคนนะครับผมก็ผมจะเอาไว้ตั้งใต้ description นะไม่ใช่ตั้ง description เอาไว้ใต้คอมเมนต์นะครับใครอยากก๊อปวางก็ก๊อปวางได้เลยเดี๋ยวเรา enter ไปกันก่อนนั่นเองปุ๊บนะครับผมโค้ดนี้นะครับจะได้มาอยู่25 buck นั่นเองทุกคนนะครับผมเป็นเอาไว้ซื้อตัวนั่นเองนะ ก็ผมมีอยู่114 buck นะครับผมเห็น buck แค่เนี้ยเหมือนน้อยใช่ไหมแต่แม่งเยอะแล้วเว้ย <laughs> บางตัวมันขายไป50 buck เกินนะครับผมแม่งบอกเลยว่าแพงมากนะครับเดี๋ยวเราให้ดูกันก่อนว่าทำไมถึงบอกว่ามันแพงนะ กดมานะครับผมนี่นะครับผมตัวมันมีหลายตัวมากนะครับนี่อันนี้คือเหรียญ boss token ที่ผมพูดออกไปนะเดี๋ยวปิดกันอันนี้ครับเหรียญ boss token นะครับผมและนี่ก็ตังค์นะ333หมูนี่โคตรแพงอ่ะ <laughs> นี่ นะครับผมตังค์มันหายากมากเนี่ยตัวละ77นะเอเลนเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ66 บาทประมาณนี้ครับไม่ค่อยยากชุนหลี150 นะครับผมใครที่อยากเล่นก็มาลองเล่นดูได้นั่นเองนะครับผมเราไม่ได้มาโปรโมทด้วยว่า <laughs> เรามาแจกโค้ดโอเคคุณก็ได้มีแค่นี้เลยทุกคนนะครับก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายแล้วก็มีอะไรจะบอกนะครับ อย่าลืมกินติ่มซำด้วย เอาล่ะก็สำหรับคนที่วาด fan art สวยๆนะครับและอยากส่ง fan art ให้ต้นนะก็สามารถส่งได้ตามเพจนี้เลยนะครับ ANY ต้นตามชายนั่นเองก็เพจนี้นะครับเป็นเพจที่ผมทำมานั่นเองนะครับใครอยากส่งก็ส่งมาได้เลยเพจของจริงนะครับตอนนี้มีคนติดตามอยู่แค่165นะใครอยากติดตามก็สามารถกดได้เลยนะครับผมแล้วก็ส่ง fan art ได้เลยนะอย่างเช่นน้องคนนี้นะครับส่ง fan art มาเป็นรูปที่สวยมากเลยนะครับขอบคุณนะครับผมโอเคก็ใครอยากส่งก็สามารถส่งได้เลยนะแล้วก็จะเอามาลงในเพจนี้เลยนั่นเองนะครับผมแค่นี้แหละไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่าบาย